สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการผสมเกสรครับ ของต้นแอตโตนะของเรานะครับ วันนี้ ในกรณีที่ดอกแอตโตบานพร้อมๆกันทั้งสองดอกครับ เพื่อจะให้ทำการติดฝักอย่างสมบูรณ์และเต็มที่ และได้เมล็ดที่จำปริมาณที่พอสมควรก็คือเราต้องผสมเกสรข้ามต้นนะครับ ถ้าต้นเดียวกันบางทีไม่ติดฝักไม่ให้เมล็ดก็เหมือนกันครับ การที่เราจะผสมก็คือนำเกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งต้นนี้นะครับ ไปผสมกับเกสรตัวเมียต้นนี้ และนำเกสรตัวผู้ของต้นนี้มาผสมเกสรตัวเมียต้นนี้ เพื่อจะให้เมล็ดไอแอตโตของเราเนี่ยติดฝักและให้เมล็ดของเรานะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ โดยการคีบครับผมก็จะคีบเนี่ยเกสรตัวผู้ของต้นนี้นะครับ ใช้ฟอสเซปนะคีบไป พอติดติดปั๊บผมก็จะมาใส่ จะมาใส่เกสรตัวเมียตัวนี้ครับ นะครับใส่เกสรตัวเมียตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะเอาเกสรตัวผู้ที่ตัวนี้ครับ อ่าเมื่อคีบติดแล้วนะครับเราก็มาใส่ ตัวนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการคีบเกสรตัวเมียไอตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้ครับ มาใส่ ตัวเมียตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใครจะใช้พู่กันก็ได้ครับ แต่ผมถนัดใช้ฟอร์เซปมากกว่าครับ เพราะว่ามันสะดวกกว่า บางคนก็อาจใช้พู่กันก็ได้นะครับ ในการผสมปั้นไปปั้นมาข้ามกันไปกันมาหลายๆดอก วันนี้พอดีแอตโตของผมบานแค่สองต้นครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การผสมต้นแอตโตไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ